สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณครับ ขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ จากช่อง The Final Cut และก็น่าจะเป็นเหมือนกับทุกคลิปแรกของปีเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาครับ ที่ผมน้าเดี่ยวจะเลือกหยิบข้อคิดแง่คิดจากหนังในปีก่อนหน้ามาขยายความ ครับ ถ้าพูดถึงหนังที่มีการตีความและมีแง่คิดแฝงที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม ผมขอยกให้หนังไทยเรื่องสัปเหร่อเป็นหนังที่ทัดใจคนไทยมากที่สุดของปีที่ผ่านมาเลยครับ และก็ดีใจมากๆที่ปีก่อนถือได้ว่าเป็นปีแห่งการกลับมาที่ยอดเยี่ยมมากๆของอุตสาหกรรมหนังไทย มีหนังทะลุร้อยล้านถึงสี่เรื่อง และยังมีหนังคุณภาพกับพล็อตเจ๋งๆอีกเยอะ แต่ก็ทั้งหนังไทยและหนังเทศแหละครับ ถ้าจะเทคะแนนความเซอร์ไพรส์เกินคาดแถมประทับใจที่สุดก็ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนี่แหละครับ สัปเหร่อเป็นหนังที่พูดถึงการตาย การจากลาและคุณค่าลมหายใจขณะที่เรายังมีชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง ถ้าจะถามหาคำคมที่ได้จากบทพูดของตัวละครในหนังเรื่องนี้มีน้อยครับ แต่ความหมายกับความคมคายของชีวิตที่ซ่อนอยู่ในแต่ละซีนนั้นมีเยอะมาก หลายคนที่ได้เข้าไปดูสัมผัสรับรู้ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งแปลความหมายกันให้ยุ่งยากเลยครับ และวันนี้ผมเอาคำคมกับแง่คิดที่ได้จากหนังสัปเหร่อพร้อมกับฉากซีนที่ชอบมาพูดถึงครับ ความตายฆ่าเราได้ครั้งเดียว แต่ความรักฆ่าเราไปได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะตาย คำคมคำนี้ผมชอบตั้งแต่ได้ยินครั้งแรกแล้วครับ สำหรับคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดอย่างหนักในเรื่องของความรักมาจะเข้าใจประโยคนี้ดี ถ้าหากความรักคือยาอายุวัฒนะ ในหนึ่งมันก็เป็นยาพิษที่สำแดงแทงหัวใจเราได้ทุกเมื่อ จะรู้ล่วงหน้าหรือมาแบบกระทันหัน ถ้ารักมันจบยังไงเสียมันก็เจ็บ ความรักกับความตายนี่มีส่วนคล้ายกันอยู่นะครับความตายยิ่งกลัวก็ยิ่งทรมานเวลาใกล้จะได้เจอ ความรักยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บปวดเมื่อรู้ว่ามันกำลังจะจบ พูดง่ายๆคือยิ่งถ้าผูกพันกับใครสักคนมากเท่าไหร่ ความตายและการสูญเสียความรักก็ยิ่งน่ากลัวมากเท่านั้น แต่สิ่งที่ต่างกันของความตายกับความรักก็คือ เราจะไม่รู้สึกอะไรอีกเลยเมื่อความตายมาถึง และมันก็ฆ่าเราได้แค่เพียงครั้งเดียวครับแต่กับความรักหากจบลงเมื่อไหร่แล้วก็ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการฆาตกรรมระบบความรู้สึกของเราแบบรายวันและต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ พิษรักมันไม่ได้ทำให้เราตายในทันที แต่มันจะปราณีเราด้วยการไว้ชีวิตเพื่อทรมาน จากนั้นก็ค่อยๆแยกวิญญาณออกจากร่างทั้งที่ยังหายใจอยู่ คุณเคยพยุงร่างกายให้ไปทำงานไหมครับ สิ่งที่พยุงเราก็คือสติที่ยังเหลืออยู่ ไปกันแบบหิ้วปีกเลยนี่แหละครับ แล้วไปเจออะไร ไปเจอผู้คนที่ชอบยิงคำถามที่เราไม่อยากจะตอบมันเจ็บตั้งแต่ได้ยินคำถามแล้ว คุณจะให้ตอบอะไรได้อีก แค่มีแรงปั้นหน้ายิ้มก็บุญแค่ไหนแล้วครับ ความเจ็บปวดจากความรักนี่มันโคตรโหดเลยนะครับ ยิ่งกับความทรงจำก็แล้วใหญ่ ในจะสถานที่เดิมๆที่เราเคยผ่านไปกับเขา เห็นเงาและภาพของเขาคอยมากระทืบหัวใจเราซ้ำแล้วซ้ำอีก การจากลาไม่น่ากลัวเท่ากับความคิดถึงหลังจากนั้น มารู้ตัวอีกทีเราก็ทิ้งร่างนั่งนิ่งดำดิ่งนานนับชั่วโมง นับวันนับเดือนแล้วก็นับปี นี่แหละที่เขาเรียกว่าตายทั้งเป็นของแท้ครับ แต่ก็นั่นแหละครับความรักไม่โคตรสุขก็เจ็บปวดอย่างสาหัส สิ่งที่ผมพอจะแนะนำได้ก่อนจะโดนพิษรักทำร้ายหัวใจจนมันหยุดเต้นก็คือเมื่อคุณรู้สึกดีกับใครก็อย่าทุ่มจนหมดหน้าตักอย่าวางกับดักความรักด้วยอนาคตที่สวยหรูและถ้าหากมันพังลงจงยอมรับความจริงให้ได้เร็วที่สุดอย่าโง่เอาอดีตมาฆ่าปัจจุบันเพราะมันไม่คุ้มและถ้าหากการผิดหวังจากความรักมันจะฆ่าเราได้จริงๆนะครับก็ให้มันฆ่าเราได้แค่ความรู้สึกอย่าถึงกับให้มันยึดลมหายใจของเราไปด้วยเลยครับชีวิตสอนเรามาให้รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วว่าการจากลาไม่เร็วหรือช้ายังไงเสียก็ต้องมาถึงอยู่ที่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายครับจงใช้ชีวิตแบบเตรียมยอมรับความจริงที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อไม่ว่าความจริงนั้นจะเป็นแบบไหนนี่แหละครับคือคำแนะนำของคนที่เข้าใจความหมายของอาการหัวใจสลายแล้วรอดชีวิตผ่านมันมาได้ด้วยยารักษาที่เรียกว่าเวลาและความจริงจนในตอนนี้ผมได้มีโอกาสหัวเราะอีกตั้งหลายครั้งนับตั้งแต่วันที่เกือบหยุดลมหายใจของตัวเองเพราะความรัก ประโยคที่สองมันไม่ใช่คำคมแต่เป็นแง่คิดที่ได้จากหนังเรื่องนี้ครับอย่ามัววิ่งตามความฝันของตัวเองจนลืมว่าพ่อแม่ที่บ้านแก่ลงทุกวันจงรีบทำมันให้สำเร็จเพราะทุกก้าวเดินไปข้างหน้าของเรามันคือก้าวถอยหลังของพ่อแม่ ตอนนี้คุณใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนครับสถานที่ที่คุณอยู่ไกลพ่อแม่หรือในที่ที่ยังคงได้เจอหน้าคนที่เลี้ยงเรามาอยู่ทุกวัน ความห่างไกลไม่ใช่สถานที่ครับแต่มันคือความเอาใจใส่คนที่เขาตามรักเรามาตั้งแต่เกิดต่างหาก ผมเคยอยู่ในเมืองกรุงเมืองหรูเมืองศรีวิไลใช้ชีวิตไกลจากคนที่เป็นห่วงเรามากที่สุดในชีวิตเพื่อตามหาความฝันของตัวเองสนุกกับการตามล่ามันสนุกกับผองเพื่อนระหว่างทางสนุกกับการใช้ชีวิตกับกลุ่มคนที่เมื่อถึงเวลาก็หันหลังให้กับเราอยู่ดีรู้ตัวอีกทีผ่านไปกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ครับความฝันนี่แม่งเป็นจริงโคตรยากแค่ฝันเล็กๆก็ยังยากเลยครับคิดถึงคนแก่สองคนที่คอยส่งเงินให้เรามาเรียนมาเป็นทุนสำรองวิ่งตามความฝัน ผมเชื่อว่าทุกคนที่วิ่งตามความฝันส่วนหนึ่งก็เพื่ออยากให้คนที่อยู่ข้างหลังได้สบายครับแต่เราเคยได้ยินจากปากของพวกเขาสักครั้งไหมครับว่าต้องการความสุขความสบายจากน้ำพักน้ำแรงของเราสิ่งที่เขาขอก็แค่อยากให้เราดูแลตัวเองได้และมีความสุขไม่มีทุกไหนของพ่อแม่จะหนักเท่าเห็นลูกไม่มีความสุขหรอกนะครับ พวกคุณคุณคนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ไกลถ้าเหนื่อยมากก็กลับบ้านเถอะความฝันนั้นไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราการไม่ยึดติดไม่วิ่งตามสิ่งใดแล้วต่างหากคือความสุขที่แท้จริงครับ รู้ไหมครับว่าคนในเมืองใหญ่เขาอิจฉาอะไรที่คนต่างจังหวัดอย่างเรามีมันก็คือความสวยงามของธรรมชาติเวลาและค่าครองชีพที่คนในกรุงเทพนั้นไม่สามารถจะหาได้ดีกว่าคนที่นี่อีกแล้วในกรุงเทพคุณหาเงินได้มากแค่ไหนก็ยังเป็นทุกเรื่องค่าใช้จ่ายในต่างจังหวัดรายได้ เก้าพัน ก็ยังมีเหลือเก็บคิดผิดคิดใหม่นะครับเมืองใหญ่ไม่ใช่คำตอบมันไม่ได้สร้างฝันและให้ความสุขกับเราได้จริงๆบ้านเรากับคนที่เรารักต่างหากครับคือความสุขและถ้าหากสิ่งที่ผมพูดมันไม่ถูกต้องวันที่คุณทุกข์หนักคุณไม่ต้องคิดถึงบ้านคิดถึงคนที่รักที่เขาพร้อมอ้าแขนรอคุณอยู่เสมอหรอกนะครับ ประโยคสามเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากสัปเหร่อศักดิ์ คนตายเป็นครูคนอยู่เป็นนักเรียนคำนี้เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแต่เพิ่งจะเข้าใจมันลึกซึ้งตอนที่ได้ดูหนังเรื่องสัปเหร่อนี่แหละครับ บางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนกว่าจะได้ใกล้ชิดกับมันมากที่สุด นอกจากการไปงานศพการได้เรียนรู้อาชีพสัปเหร่อจากภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ผมเข้าใจความตายมากขึ้นความตายอาจเป็นจุดสิ้นสุดของหนึ่งชีวิตแต่มันคือจุดเริ่มต้นของคนอีกหลายคนที่ยังอยู่จุดเริ่มต้นของการร้องไห้และความโศกเศร้าจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตในแบบที่ไม่มีคนที่เคยอยู่ด้วยกันมาค่อนชีวิตอยู่และเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าต่อให้รวยล้นฟ้าแค่ไหนก็ยื้อชีวิตและซื้อหัวใจที่แตกสลายกลับคืนมาไม่ได้คนตายเป็นครูคนอยู่เป็นนักเรียนจริงอยู่ที่ความตายมันไม่ได้น่ากลัวเพราะยังไงเสียมันก็มาถึงอยู่ดีครับแต่ที่น่ากลัวกว่าความตายคือการจากลาที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะมาหาเราเมื่อไหร่มันไม่ยอมให้โอกาสคนที่มัวแต่เอ้อระเหยไม่บอกรักคนที่ตัวเองรักได้แก้ตัวไม่ให้โอกาสคนที่ผัดวันประกันพรุ่งที่จะพาคนในครอบครัวไปกินของอร่อยๆหรือแม้แต่โอกาสได้แก้ตัวพูดคำขอโทษกับใครสักคนหนึ่ง การกลัวความตายของผมในตอนนี้มันไม่ได้กลัวความเจ็บปวดร่างกายก่อนตายครับแต่กลัวตายเพราะยังไม่ได้ทำหรือทำในสิ่งที่ควรทำก่อนตายมากกว่าครับการเข้าใจความตายทำให้เราเห็นคุณค่าในการรักษาชีวิตเพื่อใครสักคนกลัวที่จะใช้ชีวิตประมาทจนอาจทิ้งใครให้ทรมานไว้ข้างหลังบางคนชอบพูดว่าชีวิตของตัวเองนั้นไม่มีค่าเป็นคำพูดที่โคตรโง่รู้ไว้เลยว่าไม่ว่าใครจะจากไปก็มีคนที่เสียใจอยู่ข้างหลังเสมอแหละเพราะฉะนั้นนักเรียนทั้งหลายจะทำอะไรก็รีบทำซะนะครับไม่ว่าคนที่จากไปจะเป็นเราหรือเป็นเขาก็ขอให้เคลียร์ใจกันได้มากที่สุดในตอนที่ยังมีชีวิตนี่แหละครับ ผ่านคำคมกับแง่คิดที่ได้จากหนังไปสามความหมายแล้วทีนี้มาถึงฉากซีนที่ผมชอบมากๆจากหนังเรื่องสัปเหร่อ ซีนหนึ่งที่มันทัดใจมากและเชื่อว่าหลายๆคนก็เสียน้ำตาให้กับซีนนี้นั่นก็คือซีนเจิดมัตราสังให้พ่อ ครับสัปเหร่อศักดิ์เป็นพ่อจนๆธรรมดาประกอบอาชีพที่ถูกมองว่าไร้เกียรติเขาอยู่เงียบๆในมุมของคนที่เข้าใจชีวิตถึงรายได้น้อยแต่ก็ประหยัดเก็บเงินส่งลูกชายทั้งสองให้เรียนสูงๆได้หมอแจ็คคนพี่เรียนจบมีงานทำพ่อหมดห่วงเหลือก็แต่ไอ้ลูกชายคนเล็กที่กำลังเรียนใกล้จบกฎหมายด้วยปัญญาของคนเรียนน้อยพ่อไม่อาจมองออกว่าวิชาชั้นสูงที่ลูกเรียนมานั้นจะสร้างชีวิตให้มั่นคงได้ยังไงพ่อจึงอยากมอบสิ่งสุดท้ายที่พอจะให้ได้คือวิชาที่ติดตัวมาไม่รู้ว่าอาชีพของพ่อมั่นคงไหมแต่พ่อก็ทำมันมาตลอดชีวิตและแม้มันถูกมองว่าเป็นอาชีพนอกสายตาแต่อย่างน้อยหากลูกมีมันอยู่ก็ยังมีทางเลือกสำรองไว้ในวันที่วิชาที่ลูกร่ำเรียนมาจากมหาลัยมันไม่เป็นดังหวังครับคนเราส่วนใหญ่มักจะปฏิเสธที่จะสืบทอดกิจการหรือวิชาชีพของพ่อแม่เพราะอยากจะเลือกทางเดินและสร้างชีวิตด้วยอาชีพที่ตัวเองชอบ ผมอยากจะบอกว่าการเปิดใจเรียนรู้วิชาชีพของพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามานั้นหากคุณได้เรียนรู้วิชาชีพของพ่อแม่จากท่านโดยตรงเราจะไม่ได้แค่วิชาความรู้สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือความรักและความตั้งใจที่จะถ่ายทอดวิชาให้ตัวเราเองก็ได้ซึมซับปรัชญาชีวิตที่แท้จริงไปพร้อมกับความเข้าใจความยากลำบากของพ่อแม่มากขึ้นครับ คุณเคยไปมองเห็นกระเป๋าตังค์ของพ่อแม่ที่ไม่มีเงินไหมครับหากมองด้วยตาคุณจะมองเห็นแค่ความว่างเปล่าแต่คุณรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังกระเป๋าแห้งๆใบนี้ยังมีหนี้สินที่พวกเขายอมกู้เพื่อส่งพวกเราให้ถึงฝันความทุกข์นั้นมันซ่อนอยู่ข้างหลังครับโดยที่เราไม่รู้และพ่อกับแม่ไม่เคยบอก ถ้ามีโอกาสได้แอบมองท่านทำงานคุณมองเถอะครับภาพอาการหลังขดหลังแข็งและพักผ่อนน้อยของพวกท่านนั้นอาจทำให้เราฉุกคิดได้ทันครับว่าตอนนี้เราควรรีบทำอะไรไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จใบปริญญาที่มาช้าไม่สำคัญเท่ารอยยิ้มและกอดของคุณที่มอบให้ท่านในตอนนี้หรอกนะครับเชื่อผมเถอะ
ความเยือกเย็นกลืนใจขุ่นมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยังย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่
ฉากข้าวจี่ของยาย คนเราทุกคนล้วนเติบโตและผูกพันเป็นพิเศษอยู่กับคนคนหนึ่งเสมออาจเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายหรือไม่ก็ญาติผู้ใหญ่คนอื่นๆในจักรวาลไทยบ้านผมไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเซียงหายไปไหนญาติผู้ใหญ่เพียงคนเดียวที่เห็นนั่งคอยเขากลับบ้านมาตลอดก็คือยายแก่ๆผอมๆคนหนึ่งยายน่าจะเป็นคนที่เลี้ยงเซียงด้วยตัวคนเดียวมาตั้งแต่เด็กคุณคุณรู้ใช่ไหมครับว่าคนที่ชุบเลี้ยงเรามาก็คือคนที่ห่วงเรามากที่สุดถึงแม้ว่าบางท่านจะไม่ค่อยได้แสดงออกแต่เชื่อเถอะคนคนนี้โคตรรักโคตรเป็นห่วงเราเลยถึงแม้ว่าเราจะเรียงลำดับความสำคัญของท่านไว้ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เราคือที่หนึ่งของท่านเสมอครับทุกคนล้วนมีความทรงจำเกี่ยวกับตู้กับข้าวที่บ้านผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเวลากลับมาจากข้างนอกเรามักจะเปิดและเห็นอาหารอยู่ในนั้นแทบทุกครั้งแล้วใครล่ะที่เป็นคนทำรอเราไว้ เรามีความสุขสนุกอยู่กับเพื่อนอกหักทำสิ่งผิดพลาดหรือโดนใครเกลียดชังมาคนที่รออยู่ที่บ้านคนนี้เขาไม่คิดถามหาเหตุผลหรอกครับว่าเราร้องไห้เพราะอะไรเขามีเพียงแค่คำถามเดียวครับว่าหิวไหมลูกแล้วก็ยกข้าวปลาอาหารมาให้บอกให้เรากินเยอะๆจะได้แข็งแรง ยายของเซียงก็เหมือนกับคนแก่ส่วนใหญ่ที่เฝ้าคอยแต่การกลับมาของลูกหลานแรงกายเหลือน้อยคอยปิ้งข้าวจี่สายตาฝ้าฟางข้าวไหม้มากน้อยแค่ไหนไม่รู้รู้แค่ว่ากลัวหลานตัวเองจะหิวและพยายามปิ้งมันให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซีนตอนที่ยายเห็นเซียงร้องไห้กลับมายายรีบเข้าไปกอดปลอบยังคงเห็นเซียงเป็นเด็กน้อยที่ยายเคยโอ๋อยู่เสมอมือที่สั่นเทาหยิบข้าวจี่อุ่นๆมาให้หลานแม้รู้ดีว่ามันจะลดความเจ็บปวดในใจให้เซียงไม่ได้แต่ยายก็อยากทำให้หลานคนนี้เป็นทุกข์น้อยที่สุดในแบบที่คนแก่คนหนึ่งจะทำได้ กินเยอะๆนะลูกจะได้โตไวๆและแข็งแรงคำคำนี้ทำให้คุณคิดถึงใครครับ มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนอกจากยายก็คือปริมครับที่รักเสียงแบบไม่มีข้อแม้ ปริมเป็นตัวละครหนึ่งในบรรดาผู้หญิงของเสียงมาตั้งแต่ภาคแรกครับเสียงเป็นที่หนึ่งในใจของปริมเสมอแต่ปริมก็เป็นแค่ตัวสำรองอดทนของเสียงที่ไร้วี่แววว่าเสียงจะรักตอบเพราะใจของเสียงนั้นอยู่ที่ใบข้าวหมดทั้งใจครับหากสังเกตทุกคนทุกตัวละครที่รายล้อมเสียงแม้กระทั่งเพื่อนรักอย่างจ่าลอดนั้นล้วนก็มีช่วงเวลาที่หันหลังให้กับเสียงไม่ตอนใดก็ตอนหนึ่ง แต่ปริมกับยายไม่เคยหนีหายไปไหนจากเสียงเลยครับทั้งสองกลับอยากเห็นหน้าและให้เสียงได้อยู่ใกล้ยายคอยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตอนที่เสียงอยู่บ้านปริมคอยตามดูแลเป็นห่วงทุกสถานการณ์เวลาที่เสียงอยู่ข้างนอกตอนเสียงยิ้มให้ปริมก็มีความสุขตอนเสียงไปเอากับคนอื่นก็น่าเศร้านั่งรอเห็นเสียงเจ็บปวดปริมก็ร้องไห้ตามเป็นห่วงและยังคอย support ดูแลยายแทนเสียงเสมอ การรักคนที่เขารักคนอื่นและไม่มีวันรู้ว่าเขาจะเห็นค่าในสิ่งที่ทำหรือเปล่ามันต้องแบกความช้ำหัวใจไว้มากแค่ไหนในสภาวะที่ไร้ความหวังแบบนี้ ยายกับปริมรักเสียงแบบไม่มีข้อแม้เลยครับคอยเฝ้ามองเป็นห่วงรอวันที่จะได้นั่งอยู่ข้างๆในวันที่เสียงต้องการไม่มีเลยไม่มีครั้งไหนที่ปริมกับยายจะหายไปจากเสียงสองคนนี้มีเวลาให้เสียงเสมอด้วยความจริงใจไม่คาดหวังและไม่ปล่อยมือ ซีนนอนจับมือตอนท้ายเรื่องทำเอาผมและหลายคนน้ำตาไหลมันชัดเจนมากถึงความห่วงใยที่ปริมกับยายมีให้เสียงซีนนี้รู้เลยครับว่าทั้งสองคนไม่ได้หลับสนิทเพราะต้องคอยเฝ้าเสียงไม่ให้ลูกหายไปไหนปริมกับยายนั้นมั่นใจในความรักที่มีให้กับเสียงและเชื่อว่าหากไม่ท้อความรักที่บริสุทธิ์แบบนี้นี่แหละที่จะพาเสียงกลับมาและซื้อหัวใจของเสียงได้ จะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ครับที่ไม่ยอมปล่อยมือเราไม่ว่าสถานการณ์แบบไหนและถ้าหากคุณได้เจอคนที่เขารักและเป็นห่วงคุณมากมายขนาดนี้ขอร้องนะครับกุมมือตอบกลับเขาไปเถอะ ครับและนั่นคือคำคมกับแง่คิดที่ได้จากหนังไทยที่ถูกมองว่าดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม สัปเหร่อ สุดท้ายจริงๆแล้วคำคมหรือแง่คิดใดๆก็แล้วแต่มันมีประโยชน์อยู่ในตัวของมันครับแต่มันไม่มีพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของคุณหรอกถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจจะทำตามคำคมและแง่คิดนั้นอย่างจริงจังมันไม่มีความหมายเลยถ้าคุณแค่เอาประโยคเหล่านั้นไปแปะโพสต์ไว้บนหน้าโปรไฟล์ให้มันดูเท่ใครที่เข้ามาอ่านก็คิดว่าคุณเป็นคนคูลๆแบบคำคมที่ไม่ได้คิดขึ้นเองมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณจะเอาความคมของชีวิตมาแปะไว้ในทัศนคติการใช้ชีวิตจริงๆของตัวเองสิ่งที่จะเปลี่ยนเราได้คือความเป็นจริงที่ทั้งดีและร้ายของเราต่างหากจงให้ธรรมชาติประดิษฐ์ชีวิตให้ดีขึ้นมิใช่คำคมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ